สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ ในช่องกินแซ่บแบบนัวนัวค่ะ วันนี้กุ้งดองซีอิ๊วเกาหลี แล้วก็มีแซลมอนดองซีอิ๊วเกาหลีนะคะ วันนี้ดองเองค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เราเคยดองไปแล้วล่ะค่ะ คลิปหนึ่ง แต่เราก็เลยจะอยากจะมาดองให้ดูอีก แซ่บ ตัวนี้ซื้อมาจากแมคโคร เป็นซอสหมักดองอาหารทะเลค่ะ ของ Mun-d นะคะ ขวดละ 290 บาทค่ะ จะได้ 1 ลิตร แต่ว่าช่วงนี้ในแมคโครเขาเจ้าสิมีเป็นโปรโมชั่นนะคะ ผู้ใดซื้อในแมคโครในช่วงนี้ถึงวันที่ 4 เมษายน พ.ศ. 2566 จะได้ขวดละ 270 บาทค่ะ จากปกติขวดละ 290 บาท มาเบิ่ง ฉันก็บ่แพ้คือกันล่ะ ฉันเห็นเขากินแต่อยู่ในติ๊กต็อก ฉันก็ หวย ซื้อมาดองก่อนนะว่าซั่นดอก มันเป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้ว่าซั่นดอก การดองไม่ยาก เทโจ๊กลงไปเลยนะคะ ใครดองใครทำก็อร่อยค่ะ น้ำดองของเขาเป็นมาตรฐานนะคะ จะเป็นทะเลดองซีอิ๊วเกาหลีค่ะ ใครทำก็อร่อย บู๊ย เอาแล้วได้บัดเนี่ย เลิศ เนื้อขาว น้ำดองเขาหาซื้อง่ายมากนะคะ ในแมคโครหรือว่าช้อปปี้ ลาซาด้าก็ได้ค่ะ ง่ายๆ เทโจ๊กลงไปค่ะ ดองไว้สัก 4-8 ชั่วโมง ก็ได้เลย เสียจูเบิง ตัวนี้คือแซลมอนยังบ่ดอง วางตึ๊บ ตัว อันนี้คือขวดน้ำดองนะคะ ของ Mun-d เปิดฝา เขามีนี่ มิดชิดอย่างดี อย่างนี้นะคะ แบบนี้ แล้วก็เท ง่ายๆ แบบนี้เลยนะคะ โอ้โหหนักหนักหนัก ง่ายๆค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาเข้าตู้เย็น ทิ้งไว้ 4-8 ชั่วโมง หรือใครจะทิ้งข้ามคืนก็ได้ค่ะ อย่างนี้เลยค่ะ เทไว้และกะบ่ต้องปรุงเพิ่มเลย ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มรอเวลาแล้วก็ทานได้เลยจ้ะ กับกระเทียมโทนดอง กับกุ้งใหญ่กุ้งยักษ์ซะเหลือเกิน น้ำจิ้มซีฟู้ด เข้าน้ำเข้าเนื้อดีเดียว วาซาบิอะ โชยุ สิเอาอีหยังมาดองก็ได้ แค่มีน้ำอันนี้ดอง จบ อย่างนั้นทีนี่กุ้งบ่ หมึกซาซิมิ แซลมอนค่ะ หอยนางรมค่ะ หอยโฮตาเตะ หอยเป๋าฮื้อได้หมดละ ไข่แดงดอง อร่อยเหมือนกันค่ะ แค่น้ำดองขวดเดียว ขวดนี้ 1 ลิตร จบเอาอยู่ สั่งง่ายพร้อม บ่ต้องไปย้าน กลัวเพจปลอมหรือว่า กลัวโอนแล้วบ่ได้ ช้อปปี้ลาซาด้าไปเลยจ้ะ ง่าย ง่ายซะเหลือเกิน ทุกวันนี้ สาวเกาหลีก็บ่สู้สาวจุ้ยดอก หูดกินก็บ่ได้คือเขาดอก <laughs> กุ้งใหญ่ก็ได้ ดอง สักข้ามคืน น้ำดองซึมเข้าละ แซ่บ ปูม้า ปูไข่ดองเนี่ย ได้หมดค่ะ ดองที่บ้านก็สะดวก ประหยัด ถือว่าประหยัดก็ซื้อแบบสำเร็จ วัตถุดิบกับเฮาก็คัดสรรได้ ถ้าเป็นเรา สีเลิศๆ มา งามๆ แซ่บ กินกับวาซาบิก็แซ่บแล้วล่ะ สีงามๆ เนาะ มึงนะพุ้นล่ะ หาซื้อง่ายด้วย ผู้ใดอยากได้ก็ย่างเข้าไปในแมคโคร เจ็ด แป๊บเดียวถึง ง่ายพอนะคะ ฝากด้วยนะคะ น้ำดอง Mun-d ค่ะ ขนาดปริมาณ 1 ลิตรนะคะ ก็คือของเขาเป็นซอสหมักดองอาหารทะเลนะคะ ของ Mun-d หาซื้อง่ายในแมคโคร ช้อปปี้ ลาซาด้า ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ส่งมากี่ครั้งกี่ครั้ง ส่งมาทีละเยอะด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ ดองอาหารเนี่ย โอ้ย ไม่คาวเลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมกินแซ่บแบบนัวๆ ค่ะ มื้อนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ